สวัสดีครับพี่น้อง หนุ่มสกลคนอีสานพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะพี่น้อง หนุ่มสกลก็สิออกไปหาปลาพี่น้อง มื้อนี้ออกไปยิงปลาเหมือนเคยพี่น้อง แล้วก็จะเอาเบ็ดไปนำพี่น้อง เผื่อตีปลาช่อนในรังนะพี่น้อง คลิปลงปลาช่อนผมก็ลงไปแล้วเด้อพี่น้องในยูทูบ แล้วก็ในเพจ ให้พี่น้องไปเบิ่งกันได้ครับพี่น้อง สำหรับวิธีการตกปลาช่อนในรังนะพี่น้อง แต่มื้อนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์ที่ผมถนัดไปเนาะพี่น้อง เป็นหนังสติ๊กยิงปลาครับ แล้วก็การ์ดมือ ผมก็มัดแบบง่ายๆดอกพี่น้อง มัดแบบนี้เลยนี่ เห็นบ่ อันนี้ก็เริ่มจะขาดแล้วแหละพี่น้อง ผมก็ใส่ยางเป็นสองชั้นแล้วล่ะ ส่วนสิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้อง รอก วีแบดพี่น้อง รุ่นสไนเปอร์ แล้วก็เป็นปลอกรัดแขน อย่างที่สำคัญที่สุดก็คือลูกดอกพี่น้อง เป็นสิ่งที่บ่เหมือนไผพี่น้อง ค่ายผมเนาะ ค่ายผม สไตล์ผม สูตรผมพี่น้อง ลูกดอกหนังสติ๊กยิงปลาครับ สูตรนี้พี่น้องนี่ ทรงนี้เลย ท้ายผมก็เชื่อมเป็นน็อตตัวเมียพี่น้อง สวมเข้าไปแล้วก็เชื่อม แล้วก็เจียเป็นทรงจับเนาะพี่น้อง แล้วก็รัดด้วยเชือกอีกทีหนึ่งพี่น้อง นี่แบบนี้เลยพี่น้อง ก็จะเป็นทรงนี้เนาะพี่น้อง ทั้งชุดเลย ทั้งกล่องเลยพี่น้อง เป็นทรงนี้ ก็เดี๋ยวไปลุ้นนำกันพี่น้อง มื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานเนาะพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับ
เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว โอ้ย หลุด โอ้ย หลุด หลุดพี่น้อง หลุด แม่ หลุด เรียบร้อยครับ <laughs> ช่อนกัดรังพี่น้อง แต้มแรก อีกแต้มหนึ่งนะมันหลุดพี่น้อง ตัวส่ำนี้แหละ ตัวนั้นก็ได้ เอ้ย เสียดายพี่น้องแต้มนั้น สวยๆ ครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม ดุยังกับงูเหลือม อื้อหือ อื้อหือ กินเต็มปาก ไงจอย นี่เด้อพี่น้อง สำหรับหมายปลาช่อนกัดรังจะเป็นวงแบบซี่พี่น้องนี่ จะเป็นวงกลมๆ แบบตีหญ้าเป็นแบบเป็นเวิ้งเลยพี่น้อง เพื่อที่จะเฮ็ดเป็นฮังครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าจะโตใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 ง่ายๆ เลย ง่ายๆ เลย ช่อนกัดรัง <laughs> เฮ้ย ง่ายๆ พี่น้อง กึ๊บเลย นี่ นี่วิธีตกช่อนกัดรังพี่น้อง ง่ายๆ ครับ เห็นบ่ ตัวใหญ่พี่น้อง พุ้นนะ ง่ายๆ เลย เอ็งจะลอยแบบนี้ไม่ได้นะลูก เอ็งจะอยู่แบบนี้ไม่ได้ มาอยู่อย่างนี้ได้ไงเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย มาได้ไงเนี่ย กำลังจะลอยออกพอดีเลย ต้นคอครับพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เมื่อยครับ ใส่เลย เอ้ย มีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอามาชั่งมันก่อนตัวนี้ 00 แล้ว ตัวนี้จักโลเนาะนี่ ประมาณจักโลเอา
7
7 โลบ่ ประมาณนั้นละมั้ง 6 โล 6 โล 7 โลเนาะ อู้ 9 กิโล
บ้า
9 กิโล 3 ขีดครับ แต้มนี่พี่น้อง ตัวใหญ่คักตัวนี้ 9 กิโล 3 ขีด แต้มนี้ครับพี่น้อง แต้มนี้ก็ใหญ่อยู่ ตัวนี้ได้ 4 โล 7 ขีดครับ 4 โล 7 ขีดพี่น้อง เซต 00 เดี๋ยวแต้มนี้บาดเนี่ย แต้มนี้อยู่ แต้มนี้ 5 โล 6 ขีดครับพี่น้อง แต้มนี้ แต้มที่ 3 5 โล 6 ขีด แต้มที่ 4 ตัวน้อยตัวนี้ ตัวนี้สิประมาณจัก 3 โลนี่นะพี่น้อง ตัวนี้ แม่นอีหลีครับ 3 โล 8 ขีดครับพี่น้อง แต้มนี้ โอ้ มีตัวใหญ่ครับพี่น้อง มันหมานอยู่ครับ ตัวนี้ผมไปอันนั้นเอาเนาะพี่น้อง ผมตกเอาในฮังครับตัวนี้ แล้วก็ตัวใดอีกล่ะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตกในฮังพี่น้อง ส่วนสองตัวนี้นะผมยิงเอาครับพี่น้อง ก็มันหมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ เอา EP นี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ